มากนะครับ ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะจำหน่ายมะม่วงได้ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จึงได้ช่วยเหลือเกษตรกร โดยการส่งเสริมให้เกษตรกรมีการแปรรูปมะม่วง นะครับ โดยการแปรรูป ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 ขอนแก่นนะครับ ก็มีการแปรรูปมะม่วงนะครับหลายรายการ เช่นมะม่วงกวน นะครับ การแปรรูปมะม่วงให้เป็นมะม่วงวุ้นกรอบนะครับ หรือแม้กระทั่งการทำมะม่วงอบ นะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นที่เกิดการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกร ต่อมาในปี 2564 นะครับ สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติได้ร่วมมือกับสำนักงานส่งเสริม วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ ร่วมมือที่จะพัฒนาต่อยอดให้เกษตรกรมีการแปรรูป นะครับที่มีคุณภาพมากขึ้น นะครับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์จึงได้พัฒนาต่อยอดกลุ่มผู้ปลูก มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองกลุ่มนี้ครับให้มีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากขึ้น โดยพัฒนาให้มีบรรจุภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ในระดับออนไลน์ได้มากขึ้น นะครับผลิตภัณฑ์ที่ได้มีการ พัฒนาต่อยอดก็คือ
คุณทาง โครงการที่มาส่งเสริมสนับสนุนกับทางกลุ่มของเรานะคะขอบคุณสสว สภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่เป็นผู้ประสานงานเป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้ส่งเสริมนะ ให้เกษตรกรมีโอกาส ที่จะพัฒนาตัวเองเพิ่มศักยภาพของตัวเองให้มีความแข็งแกร่งนะเพื่อที่จะ ยกระดับความพร้อมของตัวเองในการพัฒนาเกี่ยวกับในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าผลผลิตโดยการแปรรูปนะคะ สิ่งที่เราได้รับ จากการส่งเสริมพัฒนาในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์แล้วก็โลโก้นะของสินค้าซึ่ง จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาให้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะสามารถที่จะออกสู่ตลาด ออกสู่ผู้บริโภคและจะเป็นตัวที่เสริมให้ผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถที่จะเป็นที่ยอมรับและก็ ตลาดก็จะสามารถที่จะ พัฒนาไปได้อีก ขณะนี้ กลุ่มของเรากำลังพัฒนาถ้าได้มาส่งเสริมพัฒนาในครั้งนี้ ทางกลุ่มของเรา ก็จะ พัฒนา ไปเรื่อยๆนะคะ พร้อมที่จะเดินไปเคียงคู่กับ หน่วยงานทางภาครัฐที่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนและก็ยินดีนะคะ ที่จะ ให้ความร่วมมือ ทุกภาคส่วน ที่มาสนับสนุนในกลุ่มของเรา ดิฉันขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ